สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายนะคะ ด้านความรักให้กับคนโสด ชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในเส้นทางของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี่ก็จะแตกต่างจากคนที่มีคู่นะคะ คนโสดก็คือตอนนี้เนี่ย เอ่อ ยังไม่ได้มีสถานะความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เคยเลิกรานะคะ มีในเรื่องของการเลิกรากับ คู่รักมาแล้วในระยะเวลาหนึ่งอะนะคะ ที่ที่นานพอสมควรนะ ไม่ใช่อยู่ในระหว่างแบบเหมือน การที่จะกลับมาหรืออะไรนะคะ มันจะต้องเป็นระยะห่างอาจจะเป็นปีหรืออะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ก็คืออยู่ในสถานะโสดแล้วนะคะ ไม่ใช่โสดแค่ สองสาม วันนะคะ หรือว่า สองสาม อาทิตย์อันนั้นก็ ก็ยังไม่ใช่นะคะ น่าจะต้องไปดูในเรื่องของ อ่า ดูดวงความรักนะคะ มากกว่า นี้ เราลองมาดูคนโสดนะคะ เราก็จะไปดูกันถึง พลังงานนะคะ พลังงานคนโสด ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนั่นเองนะคะ ว่าในช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง เราไปดูพลังงานกันเลยนะคะ แปด ดาบนั่นเองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของ การที่เราสตั๊กอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ สิบถ้วย ส่วนใหญ่อาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ เป็นส่วนใหญ่ ห้าดาบ Knight of Swords อืม ตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดอยู่กับภาวะบางอย่างของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การงานก็ได้นะคะ หรือว่าในเรื่องการเงินก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับเรามีปัญหาบางอย่าง มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมันเป็นปัญหาที่เราแบบว่า เอ่อ ยังหาทางแก้ไม่ได้นะคะ เรามักจะแบบอยู่กับตัวเอง คิดวนๆเวียนๆอยู่กับปัญหานี้ซ้ำๆนะคะ เอ่อ แม้แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย บางทีเราก็มีความรู้สึกว่า อืม เราไม่รู้จะทำไงดีที่จะให้แบบว่า ในความรักครั้งเนี้ยนะคะ ของคนโสดเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคต้องการคนที่มาดูแลเราหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามเนี่ย แต่เราอะนะคะยังไม่สามารถที่จะ เอ่อ ก้าวข้าม นะคะ ความคิดของตัวเองหรือว่าปัญหาบางอย่างออกมาได้นะคะ แน่นอนคุณต้องการความรักที่เป็นระดับสิบถ้วยนะคะ ความรักที่ดี ความรักที่แบบเหมือนอยู่ในอุดมคติเลยแหละ นะ ต้องการเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงนะคะ แล้วก็ เป็นความรักที่ยืนยาวนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องการ แต่ถ้าณตอนนี้เนี่ย เอ่อ คุณที่แบบ รู้สึกว่าเราหาทางแก้ไม่ได้นะคะ ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่ ที่อาจจะรุมล้อมตัวเรานะคะ ซึ่งเราอาจจะคิดไปเองนะคะ สิ่งที่จะแก้ได้นะคะ อาจจะเป็นครอบครัวของเรา ถ้าเราเข้าไปนะคะ หาครอบครัวนะคะ หาคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเป็น ที่สำหรับปรึกษาก็ได้ หรือไม่ก็แบบอย่างน้อยเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้ความเข้าอกเข้าใจเราได้นะคะ ห้าดาบเรา ค่อนข้างจะมีความคอนฟ lict นะคะกับตัวเองหรือแม้ว่ากับคนอื่นๆรอบตัวก็ตามนะคะ เราค่อนข้างที่ช่วงนี้เราอาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้นะคะ Nine of Swords บางทีเราก็เป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ ช่วงนี้นะ เฉพาะช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าใครพูดอะไรไม่ค่อยถูกใจ ไม่ค่อยเข้าหูนะคะ มันทำให้เอ่อ energy ของคุณเนี่ยดูเหมือนแบบ มันมีการเอ่อเรียกว่าการใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งกับคนอื่นๆ รอบๆตัวได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะด้วยจากภาวะ ความเครียดส่วนตัวหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามนะคะ พยายามที่จะปรับ balance ตรงนี้ให้ได้นะคะ ก็จะดี ซึ่งช่วยเสริมสร้างพลังงานให้ดีขึ้นนั่นเอง นี้เราลองมาดูนะคะ เราจะแอบไปดูคนที่ <coughs> จะเข้ามาเป็นใครคนนั้นนะคะ ของ คนโสดชาวธาตุดินเนี่ย ตัวตนเขาเป็นอย่างไร Energy ของเขาอ่ะ เขาเป็นอย่างไรนะคะ The Devil Queen of Cups Knight of Swords และ Knight of Wands ในตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ สำหรับ คนโสดธาตุดินนะคะ มองจากภาพลักษณ์นะคะ เขาคนนั้นเนี่ยดูเหมือนจะ อาจจะเป็นคนที่คนอื่นมองภายนอกเขาออกไปเนี่ยนะคะ มองจาก บุคคลภายนอกไปที่ตัวเขาเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับแบบอาจจะร้ายๆหน่อยนะคะ The Devil เนี่ยเป็นพลังงานบางทีอาจจะเป็น แล้วก็เป็น Knight of Wands ด้วยนะคะ คือเหมือนบางทีเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะ คนภาพลักษณ์ภายนอกอะมองเหมือนแบบโอเคเขาเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่อาจจะ มีอะไรบางอย่างที่เป็น toxic หรือว่าเป็นในลักษณะ bad boy bad girl อะไรแบบนั้นนะคะ เหมือนกับแบบบางทีเขาอาจจะมี ยึดติดกับอะไรบางอย่างนะคะ <coughs> ในเรื่องของอะไรล่ะ อาจจะเป็น ติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ หรือบางคนอาจจะติดเกมหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แบบ ยกตัวอย่างนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจเขาเป็นคนที่ดีนะคะ ภายนอกดูร้ายๆ แต่ภายในเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นคนที่ดูแลนะคะ เป็นคนที่ดูแลใจใส่ take care คนอื่นได้ดีนะคะ Queen of Cups เป็นคนที่ค่อนข้างจะ sensitive ด้วยซ้ำไป นะคะ แล้วก็ เข้าเข้าใจคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็ แต่ว่ามันก็จะมีจุดเสียของเขาเหมือนกัน เช่นเขาอาจจะเป็นคนใจร้อน นะคะ อืม คล้ายๆกับคุณก็ได้นะ ในบาง ในบางมุมนะคะ หมายถึงในช่วงนี้ ค่อนข้างจะใจร้อน ถ้าถามถึงว่าความมี passion ของเขา เขา เขาดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในช่วงนี้ คือมองดูเป็นคนฮอตนะคะ ในสายตาของคนอื่นนะคะ หรือว่าผู้หญิงผู้ชายคนอื่นเนี่ยมองว่าเขามีเสน่ห์ เขาฮอต เขาดูเหมือนเป็นคนที่น่าดึงดูดนะคะ ดูน่าดึงดูด น่าเข้าใกล้ นะคะ ถึงแม้จะดู ดูร้ายๆ แต่แบบเหมือน มีเสน่ห์ในตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ นี้เราลองมาดูว่าเส้นทาง ความรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ในช่วงนี้เส้นทางความรัก ระหว่าง ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร คนโสดนะ Take a risk Rewrite the story Love messages อืม ช่วงนี้มีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการที่อาจจะ มีการส่งข้อความนะคะ มีการติดต่อกันหรือการเริ่มเริ่มนะคะ ติดต่อกันทาง Message ไลน์ โซเชียลมีเดีย หรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าส่งข้อความมาทักทายได้เหมือนกัน เราลองไปดูนะคะว่า เส้นทางความรักนะคะ พลังงานช่วงนี้เป็นอย่างไร สถานการณ์ Queen of Pentacles Tower แปดดาบ Five of Pentacles โอเค ในส่วนของเส้นทางของความรักในช่วงนี้นะคะ ก็จะต้องบอกว่า ต่างฝ่ายอาจจะยังเป็นตัวของตัวเองอยู่นะคะ อาจจะแบบ ยังไม่ได้เจอกันก็ได้นะ หรือว่า ยังไม่ได้แบบอยู่ในช่วงที่แบบมีความสนิทสนมหรืออะไรนะคะ เหมือนต่างคนต่างก็ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องของตัวเอง ในเรื่องของการงาน การเงินอะไรแบบนี้นะคะ คืออยากที่จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน อยากจะหาเงินให้ได้เยอะๆก่อนอะไรแบบเนี้ยนะคะ ในเรื่องของ ส่วนใหญ่เนี่ยทั้งสองคนยังอยู่ยังติดอยู่กับเรื่องของสภาวะจิตใจนะคะ ทางด้านของอารมณ์นะคะ หรือว่าความรู้สึก เหงาอ้างว้างโดดเดี่ยวนะอืมหลายคนอาจจะมีในเรื่องของปัญหาการเงินด้วยก็ได้นะคะ ถ้าไม่งั้นก็คือแบบจิตใจมันค่อนข้างจะโดดเดี่ยวอ้างว้างมากๆเลยนะคะ เหมือนกับแบบเวลาเราเนี่ย อยู่คนเดียวมานานนะคะ หรือคนอยู่คนเดียวมาสักพักแล้วเราอยู่ในสภาวะอึดอัดนะคะ เราอยากที่จะให้มันมีอะไรที่แบบ สิ่งดีๆให้มันเกิดขึ้นกับเรา อย่าง เรียกว่าอยากให้เข้ามาเร็วๆนะคะหรือว่าเราอาจจะใจร้อนว่าเออทำไม ความรัก มันยังไม่ค่อยลงตัวสำหรับเรานะคะเราน่าจะเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบว่า เป็นของเราอย่างแท้จริงนะคะหรือว่าเข้ามาส่งเสริมนะคะในเรื่องของตัวเราอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเรื่องปัญหาต่างๆที่มันรายล้อมนะคะ ทั้งตัวเราและตัวเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่มันมารายล้อมและเราก็รู้สึกอึดอัดนะเรารู้สึกว่ายังแบบ หาทางแก้ไม่ได้นะคะแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอ้างว้างจังเลยนะคะมันเหมือนไม่มีใครมาเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่ใจเรานะคะเหมือนเราต้อง โดดเดี่ยวต่อสู้อยู่ตามลำพังอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเพิ่มความเหงา ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบว่าอืม เป็นไปได้นะคะที่คุณสองคนเนี่ยอาจจะได้เริ่ม พบเจอรู้จักนะคะหรือว่าอาจจะเพิ่งเริ่มของการพูดคุยนะคะอย่างเช่นการมีการส่งสัญญาณบางอย่างมานะอย่างเช่นอาจจะมีการส่งข้อความมาทักทายอะไรแบบนี้นะคะถ้าคุณเริ่มเริ่มได้รู้จักกันแล้วนะ คุณพร้อม ที่จะมี ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไหมจริงๆแล้วคุณคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมเต็มร้อยหรอกแต่มีความรู้สึกว่าเออถ้ามันจะลองเสี่ยงดูมันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะคุณมีความรู้สึกว่า อืม มันน่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ได้นะคะถ้าใครที่เคยแบบมีปัญหาในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะหรือว่าเคยผิดหวังในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยคิดว่าอยากที่จะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางความรักในตรงนี้ก็เลยเหมือนกับแบบว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่จะลองค้นหาความรักดูอีกครั้งหนึ่ง อาจจะมี การคิดที่อยากจะเข้าไป ในเว็บเว็บเดทนะคะหรือไม่ก็ในโลกโซเชียลอะนะคะแล้วก็ลองลงมือที่จะ สื่อสารกับใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นทั้งฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานะคะที่ที่ยังอยู่ในพลังงานตรงนี้นะก็คืออยากจะลองเริ่มต้น กับความรักดูอีกสักทีนึง นะคะแต่ว่าก็อาจจะแบบอืม เป็นลักษณะเหมือนการส่งข้อความกันมากกว่า เกณฑ์นี้ก็คือนะคะในเรื่องของ สถานการณ์นะที่เราลองไปดูนะคะในไพ่ Oracle เนี่ยอยากจะมาบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้บ้าง Deception New Love New Love เป็นเป็นพลังงานที่ดีนะคะแล้วก็ Reconciliation นะคะคุณน่าจะเข้ามาใกล้แล้วแหละนะคะเข้ามาใกล้กับในเรื่องราวของความรักที่กำลังจะเริ่มต้นแล้วนะคะเป็น New Love ความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ในครั้งนี้นะคะกับเขาคนนั้นนี่แหละ เป็นการที่ เหมือนกับเป็น คู่รักนะคะ อาจจะเป็นคนในอดีตชาติได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มันมีเหมือนสายใยความผูกพันกันอยู่นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ การกลับมาวนเวียนนะคะ ของพลังงานเก่าๆได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเก่านะคะ เพื่อนสมัยเด็กๆประถมมัธยมมหาลัยอะไรเงี้ย ที่จะได้เอากลับมาเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเข้าไปสืบส่องดูโซเชียลกันแล้วเดินได้เจอนะคะ กับเพื่อนเก่าๆ แล้วก็มันแบบเหมือนสามารถที่จะ ลอง ทักทายกันส่งข้อความกัน แล้วก็มันเป็นการเริ่มต้นของความรักอีกครั้งหนึ่ง หรือแม้แต่คนเก่าๆก็ตามนะคะ มันก็มีมีความเป็นไปได้ คนเก่าๆ คนรักเก่าๆนี่แหละนะคะ ที่อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่มันยังอยู่ ภายใต้ของความที่ยังไม่ชัดเจนยังไม่เคลียร์นะคะ ในตัวคุณเองคุณก็อาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจ ว่ามันหนึ่งมันจะเป็นไปได้ไหม สองมันจะมีอะไรที่แบบว่า จะ สร้างความ ไม่ ไม่โปร่งใสหรือเปล่า เช่น เอ่อ เราไม่แน่ใจว่าแล้วเขาจะชอบเราไหม หรือว่ามันจะดีไหมกับความรักครั้งนี้นะคะ มันยังอยู่ในช่วงของความ ไม่แน่ใจลังเลสงสัยนะคะ แล้วก็ ความที่อาจจะยังไม่ได้ เปิดใจพูดความจริงต่อกัน ในกรณีที่คุณได้ ลองพูดคุยกันแล้วก็ตามนะคะ มันยังไม่ค่อยชัดในช่วงนี้นั่นเอง แต่ว่ามันเป็นทิศทางแนวโน้มว่าคุณจะได้เริ่มต้นนะคะ เป็น ฉายแววออกมาแล้วว่าเป็นความรักครั้งใหม่นั่นเอง โอเค ทีนี้เราลองมาดู Oracle แนะนำนะคะ ในความรักครั้งนี้ Oracle อยากจะแนะนำอะไรบ้าง ทั้งวิธีการที่จะฮีลตัวเอง นะคะ เพื่อที่จะได้มีพลังงานที่ดีเพื่อต้อนรับความรักครั้งใหม่นั่นเอง สำหรับคนโสด ชาวธาตุดินนะคะ Entrapment Clean energy food Keep an open mind Children และ Unrequited Love โอเค ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ไพ่หมายเลขสามสิบสี่นะคะ ออกมาบอกว่า entrapment เพราะว่ามันสืบเนื่องมาจาก พลังงานของแปดดาบของตัวคุณนะคะ มันมีไพ่แปดดาบขึ้นมา ถึงสองใบนะคะ พลังงานของตัวคุณเองด้วย แล้วก็ในเส้นทางแห่งความรักนะคะ อันนี้ก็คือแปดดาบเช่นกัน แสดงว่าการติด อยู่ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ติดอยู่กับปัญหาบางอย่าง ติดอยู่กับความคิดบางอย่างที่มันวนเวียนแล้วมันหาทางออกไม่เจอเนี่ย ไพ่แนะนำว่าอย่าไปติดกับมันมาก อย่าไปยึดติดอะไรกับตรงนั้นนะคะ พยายามดึงตัวเองออกมาจากปัญหานะคะ ถ้าคุณยังแก้ไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าความคิดของตัวเอง ยังแก้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ดึงตัวเองออกมาก่อนนะคะ อย่าไปอย่าไปยึดติดกับความคิดนั้นๆมาก หรืออย่าไปยึดติดกับสถานการณ์นั้นๆมากนะคะ ลอยตัวออกจากปัญหาออกมาก่อนนะคะ เอาตัวออกมาจากปัญหานั้นๆนะคะ เหมือนกับคุณขังตัวเองมากกว่า คุณขังตัวเองไว้นะคะ กับความคิดของตัวเองวนๆเวียนๆนะ ลองดึงตัวเองออกมาแล้วเออมันจะทำให้คุณเนี่ย เอ่อไม่เครียดนะคะ ลดคลายความตึงเครียดลงไปในตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเปิดรับพลังงานดีๆ นั่นเอง Clean Energy Food มันเหมือนกับ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ การใช้ไลฟ์สไตล์บางอย่างของคุณนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยคำนึงถึง เรื่องของสุขภาพมากนักนะคะ โดยเฉพาะบางทีอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอาหารการกินนะคะ หรือว่าเรื่องการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ไพ่บอกว่าลองหันกลับมาดูแลตัวเองเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการทานอาหารก็สำคัญนะคะ ลองใส่ใจกับอาหารที่มันเป็น clean food ก็ได้นะคะ เออลองลองกิน clean food ดูบ้างอะไรแบบนี้นะคะ เออช่วยในเพิ่มการเพิ่ม energy นะคะ พลังงานที่ดีนะคะ uh, you include increase your energy level and ability to focus. This automatically leads to more efficiency. คือมันช่วยได้มากจริงๆนะคะ บางทีเราอาจจะคิดว่าเออไม่ไม่ได้เป็นเรื่องสลักสำคัญอะไรหรอก นะคะ กับชีวิตก็ เราก็ใช้ไปตามปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าลองลองหันมาสนใจกับเรื่องนี้ เพราะมันเหมือนเป็นการย้ายโฟกัสก็ได้นะคะ ถ้าวันๆเราคิดแต่เรื่องอะไรที่มันวนเวียน ซ้ำๆเดิมๆ มีแต่ปัญหารุมเร้าเข้ามาเนี่ยนะคะ ลองดึงตัวเองออกมา แล้วก็มาดูมาคิดซิว่า เออวันนี้เราจะทานอะไรให้มันดีต่อสุขภาพของตัวเอง ดูซิ หรือว่าปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างไปออกกำลังกายนะคะไปเพิ่ม energy ให้กับตัวเอง หรือแม้แต่การมา heal emotional นะคะ ในเรื่องของ เอ่ออารมณ์และจิตใจของตัวเราเองเนี่ยนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมกับความรัก เพราะเหมือนกับความรักที่ดีๆจะเข้ามาเมื่อเรามีพลังงานที่ดีนะคะ แต่ถ้าพลังงานเราไม่ดีนะคะ ความรักที่แบบ อาจจะเป็นความรักที่ไม่ดีหรือไปไปดึงดูดอะไรที่มันเป็นพลังงานไม่ดีเข้ามาก็ได้นะคะ ตรงนี้ ทีนี้โอเค อันนี้ได้เปิดไว้แล้ว Keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectation. จะบอกว่าคุณนะมีโอกาสได้พบกับ soulmate ของคุณนะคะ อืม ทีนี้ soulmate เนี่ยบางทีเขาอาจจะมีความแตกต่างจากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปิดใจให้กว้าง บางทีหนึ่งเขาอาจจะเหมือนดูเหมือนไม่ใช่สเปคคุณก็ได้นะสองอาจจะมีความแตกต่างกันมากมายก่ายกองเกี่ยว กับคุณก็ได้ เช่น เรื่องของอะไรได้บ้างล่ะความแตกต่างในเรื่องของวัยนะขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีเชื้อชาติสัญชาติ ความคิดแม้แต่ในเรื่องของอุดมคติความคิดความเชื่อ นะคะทัศนคติสังคมครอบครัวอาจจะมีความแตกต่างเขาบอกว่าลองเปิดใจให้กว้างนะคะอย่าไปยึดติดกับอะไรที่เป็นแบบว่าภายนอกมากนักนะคะคุณก็จะได้พบเจอกับ soulmate ที่แท้จริงของคุณเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ children อีกแล้ว นะคะไพ่ที่บอกในเรื่องของ reconciliation นะคะ บางทีเนี่ย ในเรื่องของอ คนรักหรือเพื่อนในวัยเด็ก นะคะอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณในช่วงนี้นะคะรวมไปถึง อะไรได้บ้างรักต่างวัยนะคะรักต่างวัยก็มีความเป็นไปได้นะและอีกอย่างหนึ่ง เด็กๆเขาเขาอาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะอืม เช่นว่า ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะ เคยมีลูกมาก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือ เด็กๆนี่แหละในบ้านเนี่ยนะคะญาติพี่น้องหลานๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นตัวสื่อ สื่อกลางนะคะความรักได้แต่ความรักครั้งนี้จะบอกก่อนว่าในช่วงแรกเริ่มเนี่ยมันดูอาจจะไม่สมหวังหรือว่ามันดูยากนะคะมันต้องมีความเสี่ยงหรืออะไรมันดูอาจจะดูยากสำหรับคุณนะคะแล้วก็ดูเหมือน มัน มันยังไม่แน่ใจอะว่ามันจะพาไปถึงฝั่งฝันได้หรือเปล่านะคะมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างมา ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็เลยเอ่อ บอกว่าอาจจะต้อง keep an open mind ต้องเปิดใจให้กว้างอะถ้าถ้าคุณจะจะแบบว่า คาดหวังนะคะไปตามที่คุณหวังว่าคุณจะต้องการคน type นี้นะคะ ที่มันมา match กับเรื่องของ physical ของคุณนะคะอย่างเช่น คุณต้องการคนที่ มี มีฐานะสมมุตินะคะมีฐานะร่ำรวยมากอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะแต่บังเอิญว่าโอเคเขาอาจจะมีจิตใจที่ดี มันก็เลยดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้ไม่สมหวังมันก็เลยกลับมาที่ไพ่ใบนี้เหมือนเดิมว่าลอง keep an open mind ดูนะคะ ลองเปิดใจให้กว้างมองดูทุกๆทุกๆอย่างนะคะแบบเหมือนสามร้อยหกสิบองศามองดูทุกแง่มุมดีกว่าก่อนที่เราจะเลือกใครนะคะ ว่าโดยเฉพาะในเรื่องของ ทัศนคติหรือว่า จิตใจที่แบบว่าสามารถที่จะพัฒนาไปด้วยกันได้หรือเปล่านั่นเองโอเคนี่ก็ค่อนข้างจะยืดยาวนะคะสำหรับความรักคนโสดชาวธาตุดินนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็ถือเป็น อี พี แรกของเรานะคะที่ได้ มาเปิด ประเด็นเรื่องของความรักคนโสดกันหลังที่ที่ได้ห่างหายไปนานนะคะตอนนี้ก็เลยลองมาทำเอ่อเป็นธาตุดูก่อนนะคะโดยอันนี้ดูโดยภาพรวมแล้วก็กว้างมากๆเพราะว่าธาตุมีทั้งสามราศีนะคะลัคนาราศีเพราะฉะนั้นก็เลย เอาเป็น ไกด์ไลน์กว้างๆตรงนี้ไปก็แล้วกันนะคะโอเคก็อย่าลืมสำหรับการกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็ เอ่อ subscribe like share คอมเมนต์ หรือว่าติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ